นาย UNEED ภูมิใจเสนอ Remenber 15 ซีรีส์สัญชาติไทยของ VIU เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่น 12 คนที่ต้องไปติดเกาะร้าง และเท่านั้นยังไม่พอ พวกเขาก็ยังพบกับเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่องปริศนาที่ทำให้คนในกลุ่มของพวกเขานั้นต่างก็ค่อยๆมาตายไปทีละคน จนเป็นที่มาของคำว่าเพื่อนตาย ความเดิมจากตอนที่แล้ว ซึ่งตอนนี้ทุกคนที่รอดชีวิต พวกเขาต่างก็รู้แล้วว่าใครที่อยู่เบื้องหลัง เหตุการณ์สยองที่เกิดขึ้นบนเกาะนรกแห่งนี้ เรื่องราวในซีรีส์มันจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ 10 ตัดภาพกลับมาที่อดีต หลังที่คลิปฉาวของลีลามันหลุดไปทั่วโลกโซเชียล จึงทำให้พ่อของเธอนั้นก็เดินเข้ามาต่อว่ากับลีลาชุดใหญ่พร้อมกับพูดตะคอกบอกกับลีลาไปว่างามไส้ยิ่งนัก เพราะตอนนี้โรงเรียนเขาก็ไล่แกออกแล้ว ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ลีลา เธอก็เลยตัดสินใจเอาแต่เก็บตัวในห้อง ข้าวปลาไม่ยอมกิน และก็ร้องไห้ฟูมฟายไม่ยอมหยุด ซึ่งเมื่อเห็นแบบนี้แม่ก็เลยมาพูดขอร้องกับลิลลี่ เพื่อให้เธอนั้นช่วยมาคุยกับพี่สาว แถมแม่ก็ยังพูดบอกกับลิลลี่อีกว่าอีก 2-3 วันข้างหน้านี้ แม่กับพ่อก็ต้องออกไปธุระที่ต่างจังหวัดนานหลายวัน ยังไงหนูก็ช่วยอยู่เป็นเพื่อนพี่เขาหน่อยนะ ซึ่งหลังจากที่ลิลลี่ตัดสินใจ เดินเอามื้อเช้าขึ้นไปให้ไลลาพี่สาวเธอบนห้องนอน ซึ่งมันก็เหมือนเดิม พอไลลาเธอได้ยินเสียงลิลลี่ เธอก็พูดตวาดน้องเธอกลับไปดังลั่นห้อง ว่าแกก็อย่ามายุ่ง ซึ่งพอได้ยินแบบนี้ ลิลลี่ เธอก็เลยพูดตอบกลับพี่สาวเธอไป ว่าพี่แม่งก็ชอบเป็นแบบนี้ หนูโคตรเบื่อพี่เลย พี่รู้มะ แต่หนูก็ทนเห็นพี่อยู่ในสภาพนี้ไม่ได้จริงๆ และหนูก็รู้ดีว่า พี่ก็คงไม่ยอมปล่อยให้เรื่องพวกนี้ มันพังชีวิตของพี่หรอก ยังไงพี่ก็รีบกลับมาเป็นเหมือนเดิมเร็วๆเถอะ ซึ่งพอทางด้านลีลาได้ยินคำพูดนี้ออกจากปากของน้องสาวของเธอ เธอก็เลยตัดสินใจพูดบอกกับลิลลี่ไปพร้อมกับเอ่ยปากพูดขอโทษลิลลี่สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้มันก็ดูเหมือนกับว่าความตึงเครียดระหว่างพี่กับน้อง มันก็เริ่มจะค่อยๆดีขึ้น แต่ทว่าในคืนวันเดียวกันนี้เอง ในขณะที่ลิลลี่ เธอก็กำลังนั่งส่องกระจกอยู่ในห้องนอน และพอสภาพจิตใจของไลลาเธอเริ่มดีขึ้น เธอก็เลยตัดสินใจที่เดินเข้ามาหาลิลลี่ที่ด้านในห้อง แต่พอเธอได้ยินเสียงพูดดังลอดออกมาจากห้องของลิลลี่ว่าสวัสดีเราชื่อไลลา แถมพอลีลาเธอเปิดประตูเข้าไปดูกลับพบว่าลิลลี่น้องสาวเธอนั้นก็ดันเอาชุดนักเรียนของเธอมาใส่ มันก็ยิ่งทำให้เธอนั้นโกรธขั้นสุดเพราะกับพูดถามว่าน้องเธอไปว่าแกเอาของฉันมาใส่ทำไมกันและเท่านั้นยังไม่พอเธอก็ยังรัวตบน้องสาวของเธอนั้นแบบจัดหนักจัดเต็ม ซึ่งพอพ่อกับแม่ได้ยินเสียงลูกๆทะเลาะกัน พวกเขาจะรีบวิ่งเข้ามาห้ามศึกและพอแม่รู้ว่าลิลลี่เธอก็เอาชุดของพี่มาลองใส่เล่นแต่แทนที่แม่จะพูดถามกับลูกว่าเป็นยังไงบ้างเจ็บมากไหม แต่เธอกลับพูดบอกกับลิลลี่ว่าหนูก็อย่าโกรธพี่เขาเลยนะตอนนี้พี่ก็คงเครียดมากและลูกก็ช่วยอยู่เฉยๆและอย่าสร้างปัญหาอีกเพราะแค่นี้พ่อกับแม่ก็ปวดหัวมากพอแล้วซึ่งพอได้ยินแบบนี้ลิลลี่เธอก็ถึงกับเจ็บจี๊ดเพราะพ่อและแม่ของเธอนั้นก็รักลูกไม่เท่ากัน ตัดภาพมาที่บิลหลังที่พ่อของเขารู้แล้วว่าเขาก็แอบไปจุกกระดุยกับรุ่นน้องเก่าที่โรงเรียนจึงทำให้ตัวของบิลนั้นเขาก็เลยถูกพ่ออัดจนมีรอยช้ำตามตัวซึ่งตอนนี้ บิลเขาก็เลยพูดบอกกับแดนไปว่ากูก็คิดว่าไอ้แม็กมันน่าจะเป็นคนปล่อยคลิปและก็ไอ้คลิปนี้คลิปเดียวมันก็เลยทำให้ชีวิตกูเป็นแบบนี้ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นแดนก็เลยพูดบอกกับบิลเพื่อนของเขาไป งั้นช่วงนี้มึงก็มาพักอยู่กับกูที่บ้านกูก่อนก็ได้นะไว้พ่อของมึงใจเย็นลงแล้วก็กลับไปเคลียร์กับท่าน ส่วนตอนนี้ทางฝั่งของเพื่อนในกลุ่มของไลลา จู่ๆทางด้านโซน่าเธอก็พูดบอกกับไมค์และเนสไปว่าตัวเธอนั้นก็สงสารไลลาแถมเธอก็ยังพูดถามกับเพื่อนของเธออีกว่าพวกมึงคิดว่าใครที่เป็นคนปล่อยคลิปนี้วะ และในขณะที่พวกเธอกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นจู่ๆเหมือนจะมีข้อความของไลลาเด้งเข้ามาซึ่งทางด้านไลลานั้นเธอก็พิมพ์พูดชวนให้เพื่อนสนิทของเธอทั้ง3คนให้ไปหาเธอที่บ้านเนื่องจากตอนนี้พ่อกับแม่ของเธอนั้นก็ไปต่างจังหวัดและหลังจากเลิกเรียนทันทีที่พวกเธอมาถึง พวกเธอต่างก็รีบเข้ามาโอบกอดให้กำลังใจทางด้านไลลาซึ่งหลังที่พวกเธอนั่งพูดคุยกันได้อยู่สักพัก ไลลาเธอก็เลยตัดสินใจเดินไปหยิบขนมที่เธอทำเตรียมเอาไว้ให้แต่ทว่าหลังที่พวกเธอกินคุกกี้ของไลลาเข้าไปแล้วจู่ๆทั้งโซน่าไมล์แล้วก็เนสพวกเธอก็มีอาการง่วงซึมและก็หมดแรงซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าไลลาเธอก็ได้แอบใส่ยาบางชนิดลงไปในขนมและก็เครื่องดื่มจึงทำให้ตอนนี้นั้นพวกเธอทั้ง3คนต่างก็เริ่มตัวชาถึงแม้ว่าตอนนี้พวกเธอจะยังพอรู้สึกตัวอยู่บ้างแต่พวกเธอนั้นก็ไม่มีเรี่ยวแรงที่สามารถตอบโต้ทางด้านลีลาได้ซึ่งเห็นแบบนี้ไลลาเธอตัดสินใจเดินไปหยิบมีดพร้อมกับพูดไล่ถามลิงตัวทั้งโซน่าไมล์แล้วก็เนสว่าพวกมึงบอกมาดีๆว่าหนึ่งใน3คนนี้ใครกันแน่ที่เป็นคนปล่อยคลิปฉาวของฉัน ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นพวกเธอแต่ละคนต่างก็พูดปฏิเสธเสียงแข็งว่าพวกเธอนั้นก็ไม่ได้เป็นคนทำแถมทางด้านโซน่าเธอก็ยังพูดตอบกลับลีลาไปว่าพวกกูก็เป็นเพื่อนมึงนะพวกกูจะทำแบบนั้นกับมึงทำไมกันซึ่งพอได้ยินแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้ลีลาถึงกับปลี้แตกเพราะก็พูดตอบกลับโซน่าไปว่าพวกมึงรู้ไหมว่ากูต้องโดนไล่ออกพ่อแม่ก็ไม่เอาแถมตอนนี้ทุกคนในโรงเรียนต่างก็เห็นคลิปนั่นชีวิตของกูมันก็พังหมดแล้วและพอเธอพูดจบไลลาเธอก็ตัดสินใจวางมีดลงพร้อมกับร้องไห้ฟูมฟายคนเดียวอยู่ตามลำพัง และหลังที่ทุกคนกลับไปแล้วกลางดึกของคืนวันเดียวกันนี้เองทางด้านลีลาเธอก็ตัดสินใจโทรเรียกแม็กให้มาหาเธอที่บ้านซึ่งพอมาถึงผู้คนทั้งคู่ต่างก็รีบเข้ามาโอบกอดกัน และแม็กเขาก็พูดสัญญาบอกกับทางด้านลีลาไป ว่าเขาก็จะพยายามหาตัวคนที่ปล่อยคลิปให้ได้และแม็กก็ยังพูดบอกความลับเรื่องของขาเนสให้กับทางด้านไลลารู้อีก และพูดบอกกับไลลาไปว่าฉันก็รู้มาว่าขาของเนสนั้นเธอก็ไม่ได้พิการและฉันก็แอบสงสัยว่าเธอก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ และภาพก็ตัดมาที่บิวกับแดนพอบิวก็โดนพ่อด่าซ้ำทุกๆวันเกี่ยวกับเรื่องคลิปของไลลา แถมวันนี้มันก็ยังมีคนเอาคลิปที่บิวต่อยแม็กเอาไปลงในโลกของโซเชียลอีกมันก็เลยทำให้ตัวคุณนั้นก็เลยเชื่อหมดใจว่าทั้งหมดนี้มันก็น่าจะเป็นฝีมือของแม็กและพอเขาเริ่มเครียดเขาก็เลยยิ่งยกกระป๋องดื่มส่วนทางด้านลิลลี่พอพ่อและแม่ของเธอนั้นไปต่างจังหวัด เธอก็เลยตัดสินใจที่จะหนีร้อนมาพึ่งเย็นอย่างทางด้านรุ่นพี่อย่างแดนซึ่งก่อนที่เธอจะมาถึง เธอก็โทรไปพูดบอกกับโซน่าว่าโซน่านั้นมาอยู่เป็นเพื่อนของเธอหน่อยเพราะตอนนี้ที่บ้านของพี่แดนมันก็มีพี่บิวอยู่ด้วยและหลังที่พวกเขาทั้ง3คนนั่งยกซดกันได้อยู่สักพักจู่ๆทางด้านแดนเขาก็ได้มีธุระต้องรีบเอาสมุดบัญชีไปให้แม่ที่บ้านเขาตัดสินใจฝากลิลลี่เอาไว้กับเพื่อนของเขาและหลังที่ลิลลี่เธอเผลอหลับไป และพอบิวเขาเริ่มตึงได้ที่แล้วและพอเขาเปิดดูคลิปฉาวของเขากับทางด้านลีลา บิวตัดสินใจ ที่ทำการเปิดศึกจุกกระดุยลิลลี่น้องสาวของลีลาพร้อมกับจับเธอกดตัวลงกับพื้นและใช้มือปิดปากของเธอเอาไว้ก่อนที่ทำการจุกกระดุยเธอจะเสร็จกิจและหลังที่บิวเสร็จกิจแล้วเขาก็พูดบอกกับลิลลี่ไปว่าพี่ก็ฝากความคิดถึงถึงไลลาพี่สาวเธอด้วยนะและทันทีที่โซน่ามาถึงพอเธอเห็นสภาพของลิลลี่เธอจะรู้ทันทีว่าลิลลี่นั้นเธอก็ถูกบิวข่มเหง ซึ่งพอเห็นแบบนี้เธอตัดสินใจเดินตรงไปหาบิวที่ห้องนอนพร้อมกับพูดถามกับบิวไปว่านี่มึงทำแบบนี้กับลิลลี่ทำไมวะและทันทีที่โซน่าเธอพูดขู่ว่าจะบอกเรื่องนี้กับตำรวจแถมเธอก็ยังพูดบอกกับวิอีว่าจะเอาตัวของบิวนั้นเข้าคุกให้ได้ ซึ่งพอได้ยินแบบนี้บิลก็เลยตัดสินใจที่เปิดศึกจุกดูรอบสองพร้อมกับทำการล็อกห้องและจับโซน่ากดลงกับเตียงซึ่งหลังที่เขาเสร็จกิจแล้วโซน่าเธอก็รีบเข้ามาล้างตัวในห้องน้ำพร้อมกับร้องไห้ฟูมฟายยกใหญ่เพราะภาพในหัวของเธอในตอนนี้นั้นมันก็มีแต่ภาพที่ถูกรุ่นพี่ของเธอนั้นข่มเหง และพอเธอเดินกลับออกมาและเห็นบิลกำลังนอนหลับอยู่บนเตียงโซน่าเธอก็กะจะใช้จังหวะนี้จัดการปิดจ็อบบิลแต่ทว่าตัวของเธอนั้นก็ไม่กล้าพอที่จะลงมือเลยแต่นั่งมองร้องไห้เสียใจอยู่ภายในห้อง และภาพก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมาพอพวกเธอทั้งคู่ตัดสินใจไปโรงเรียนทั้งโซน่ากับลิลลี่พวกเธอก็ตัดสินใจเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับครูที่โรงเรียนฟังแต่ทว่าคำตอบที่ได้กลับไปจากปากคนที่เป็นครูนั้น นั่นก็คือครูก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอกเพราะพวกเธอนั้นก็ไม่มีหลักฐานที่สามารถบ่งชี้ได้ว่าพี่บิวนั้นเขาก็เป็นคนลงมือทำ แถมพวกเธอก็ยังไปหาพี่บิวเองถึงที่บ้านมันก็ฟังดูแปลกๆหน่อยนะและถ้าหากหนูโดนกระทำมาจริงๆแล้วล่ะก็ครูก็คงช่วยอะไรพวกหนูไม่ได้หรอกซึ่งพอได้ยินแบบนี้ทั้งลิลลี่กับโซน่าพวกเธอก็เลยพูดตอบกลับครูคนนี้ไปพวกเธอก็เลยพูดตอบกลับครูไปพวกครูก็คิดว่าพวกหนูแต่งเรื่องโกหกขึ้นหรอแถมโซน่าเธอก็ยังพูดบอกอีกว่าครูรู้ไหมว่ากว่าที่พวกหนูจะกล้าเล่าให้ครูฟังมันยากขนาดไหน และที่ครูทำแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าครูก็เกรงใจพ่อไอ้บิวมันใช่ไหมที่ตัวเขานั้นก็บริจาคเงินก้อนโตให้โรงเรียนนี้ทุกปีซึ่งสิ่งที่ครูพยายามพูดบอกปัดในสิ่งที่โซน่ากับลิลลี่พูดเล่าให้ฟังนั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของเธอเองก็ห่วงชื่อเสียงของโรงเรียนมากกว่าความเป็นอยู่ของนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้แหมเจอแบบนี้ปี๊ดเลย และหลังที่ทางด้านโซน่าเธอตัดสินใจเดินไปพูดเล่าให้กับพวกเพื่อนผู้ชายในห้องฟัง ว่าเธอกับลิลลี่ก็เพิ่งถูกไอ้บิวนั้นขืนใจมาแต่ถึงแม้ว่าพวกเคนเพนโตกับโบโซ พวกเขาต่างก็เชื่อในสิ่งที่โซน่าเล่าแต่พวกเขานั้นก็กลับนิ่งเฉยพร้อมกับพูดปฏิเสธโซน่ากลับไปว่าพวกฉันต้องขอโทษด้วยว่ะที่ไม่สามารถช่วยอะไรแกได้เลยซึ่งพอได้ยินแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้โซน่าเธอรู้สึกหมดหวังเพราะมันก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่มีใครที่เธอไว้ใจสามารถยื่นมือช่วยเธอกับทางด้านลิลลี่ได้เลย และก่อนที่โซน่าเธอจะเดินกลับออกไปจากห้องนี้ เธอก็ยังพูดทิ้งท้ายเอาไว้อีกว่าพวกมึงก็จำเอาไว้นะว่าสักวันพวกมึงต้องเสียใจในสิ่งที่พวกมึงทำในวันนี้ ตัดภาพกลับมาที่ฝั่งลิลลี่ พอเธอกลับมาถึงที่บ้านและเจอทางด้านพี่สาวยิ่งลีลา เธอก็ร้องไห้และอยากจะพูดเล่าในสิ่งที่เฮียบิลมันทำกับเธอเอาไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนแต่พอทางด้านลีลาเธอรู้ เธอกลับพูดตอบกลับน้องสาวเธอกลับไปว่ามันก็สมควรแล้วนี่ก็มึงเองไม่ใช่หรอที่อยากเป็นลีลาพร้อมกับเดินสะบัดตูดเดินหนีลิลลี่ออกไปทันที และเท่านั้นยังไม่พอ พอไลลากลับขึ้นมาที่ห้องนอน เธอก็ยังทำการส่องกระจกและพูดบอกกับตัวเองอีกว่ามันก็สมควรโดนแล้วถ้าหากกูไม่มีความสุขมึงก็ต้องไม่มีความสุขเช่นกัน และหลังจากนั้นไลลาเธอก็ตัดสินใจโทรหาแม็กพร้อมกับพูดบอกกับแม็กไปว่าถ้าหากไม่มีใครยอมสารภาพเรื่องนี้เลยละก็ฉันก็จะฆ่าพวกมันให้ตายหมดทุกคน และตอนที่10ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้แล้วละก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ